สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเด็ดให้ต่องวดสูตรเด็ดหวยมาเลยค่ะ สูตรนะคะก็จะเป็นสี่สูตรค่ะ สูตรแรกจะเป็นหลักร้อยรางวัลที่สามบวกหลักร้อยรางวัลที่สองหลักพันรางวัลที่สองบวกหลักพันรางวัลที่หนึ่งหลักพันรางวัลที่สามบวกหลักหน่วยรางวัลที่สามและหลักหน่วยรางวัลที่สองบวกหลักหน่วยรางวัลที่สามค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ สูตรของเรานะคะบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้านะคะ เราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันค่ะ เอาละค่ะ เราก็นำผลของสามรางวัลของงวดก่อนหน้านะคะ มาทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรค่ะ ก็จะได้เป็น สามสิบสี่คูณสี่สิบเจ็ด นะคะ เท่ากับ หนึ่ง ห้า เก้า แปด หกสิบแปดคูณเจ็ดสิบหก นะคะ เท่ากับ ห้า หนึ่ง หก แปด ห้าสิบหกคูณห้า นะคะ เท่ากับ สอง แปด ศูนย์ หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ค่ะ ตัวเลขเดี่ยวนะคะที่เราได้นั่นคือ ห้า แปด หนึ่ง เก้า หก สอง และศูนย์ค่ะ ตัวเลขจากศูนย์นะคะก็จะได้เป็น สองบวกหนึ่ง เท่ากับ สาม ห้าบวกหนึ่ง เท่ากับ หก ศูนย์บวกศูนย์ เท่ากับ ศูนย์ และ แปดบวกศูนย์ เท่ากับ แปด ค่ะ ตัวเลขที่เราได้นะคะนั่นคือ หนึ่ง ห้า เก้า แปด ห้า หนึ่ง หก แปด ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า หก สอง ศูนย์ สาม หก ศูนย์ แปด หก หก สาม หนึ่ง และ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม ค่ะ ในสูตรนี้นะคะก็มีตัวเลขรางวัลใหญ่ที่เข้าด้วยกันทั้งหมดสองรางวัลด้วยกันค่ะ นั่นคือ ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง และ สาม หก ศูนย์ แปด ค่ะ ตัวเลขที่เข้านะคะก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดให้ต่องวดสูตรหวยมาเลในงวดที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังค่ะ เพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรนะคะ ก็จะได้เป็น สามสิบหก คูณ แปด ค่ะ สอง แปด แปด หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ค่ะ ห้าสิบแปด คูณ สิบเอ็ด นะคะ เท่ากับ หก สาม แปด ค่ะ หลักพันไม่มีก็ใส่เลขศูนย์เหมือนเดิมค่ะ แปดสิบแปด คูณ สี่สิบสอง นะคะ เท่ากับ สาม หก เก้า หก ค่ะ เลขเดี่ยวที่เราได้นะคะ นั่นคือ แปด หก สาม สอง ศูนย์ และ เก้า ค่ะ ตัวเลขจากศูนย์นะคะ ก็จะได้เป็น หก บวก หก เท่ากับ สิบสอง ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสองค่ะ ศูนย์ บวก ศูนย์ เท่ากับ ศูนย์ สามบวกหกเท่ากับเก้า และแปดบวกหกเท่ากับสิบสี่ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสี่ค่ะและเลขเด็ดนะคะที่เราจะจับคู่ให้คุณในงวดที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะได้เป็น ศูนย์ สอง แปด แปด ศูนย์ หก สาม แปด สาม หก เก้า หก แปด หก สาม สอง สอง ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หก สี่ สอง สาม สี่ เก้า หก และ สี่ หก เก้า แปด ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปนะคะเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะใครชอบตัวเลขไหนนะคะหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดหวังทุกงวดนะคะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปนะคะจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะ
สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย